วัยรุ่นยุค เก้าสิบ ส่วนใหญ่จะโดนสั่งโดนสอนให้เรียนหมอวิศวะ โดยเฉพาะชายไทยยุคนั้น พอเรียนดีหน่อย ก็สอบเอนทรานซ์ไม่เป็นนอหมอ ก็วิศวะมันโคตรเท่ในสายตาพวกผู้ใหญ่สมัยก่อน และค่านิยมสมัยนั้น ซึ่งมันไม่ผิด เพราะยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ อุตสาหกรรมเดิมๆมันเฟื่องฟูอย่างมาก คนเกิดเยอะขึ้นสินค้าผลิตมาก็ขายได้หมดจนไม่พอ อย่างที่รู้ๆเรียนเป็นหมอยังไงก็ไม่ตกงานมีงานทำความเชื่อในตอนนั้น ใครเรียนวิศวะยังไง ก็มีงานทำเพราะที่ผ่านมา จะมีเรื่องเล่าส่วนใหญ่ป้าข้างบ้านจะบอกลูกฉัน เรียนวิศวะยังไม่จบเลยมีบริษัทใหญ่ๆ มาจองตัวละ ผมก็เช่นกันได้ปลูกฝังความเชื่อมาตลอดว่า พอเรียนเก่งเรียนได้หน่อย ก็ต้องเลือกวิศวะ เพราะไม่ชอบเลือดไม่ชอบการผ่าตัดหรือเห็นอวัยวะ พอได้ทำงานผ่านประสบการณ์เป็นวิศวกร สามถึงสี่ บริษัท ทำให้รู้เลยความเชื่อที่บอกเรียนวิศวะยังไง ก็ไม่ตกงานเป็นความเชื่อที่ผิดๆมากๆ ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบ ในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ ที่บริษัทควบรวมกันบริษัทต่างชาติที่เปิดมานานกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีในไทย เจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปลดพนักงานออก โดยเฉพาะวิศวกรก็ไม่รอด หรืออีกบริษัทที่ก่อนเจอน้ำท่วมก็ทำเช่นเดียวกัน ตอนปี สองพันห้าถึงสองพันหก ผมได้งานเป็นวิศวกรของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดของเกาหลีโรงงาน ตั้งอยู่ที่ชลบุรี หลังจากทำงานหนึ่งปีผมก็ได้ไปเรียนภาษาต่อที่ซิดนีย์ออสเตรเลียเหตุการณ์ช่วงนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ เพราะเศรษฐกิจยังดีว่างจัดแทบไม่มีงานทำ ห้าร้อยห้าสิบห้า พอหลังกลับมาจากออสเตรเลียปี สองพันเจ็ด ผมก็ได้สมัครงานเป็น Process Engineer ของบริษัททำชิปคอมพิวเตอร์ของบริษัทฝรั่งที่ตั้งในไทย มา ยี่สิบ กว่าปีจะผลิตชิปที่ใช้ประมวลผลในคอมพิวเตอร์มือถือ มือถือรุ่นเก่าๆ ไม่ใช่ iPhone นะขอรับอารมณ์ประมาณโนเกียที่ดังๆตอนนั้น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่นี่ทำงานหนักมาก รับผิดชอบทุกอย่างแต่ก็ทำให้ผมได้วิชาเกี่ยวกับการวิเคราะห์ Data หก Sigma สถิติ Design Office Element ใช้โปรแกรมทางสถิติวิเคราะห์จนคล่องวิชาการบริหารการจัดการกับคนจริงๆ เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่ดีมาก ประเด็นคือช่วงนี้ผมทำงานไปเกือบปีมีบริษัทอีก บริษัทมาเทคโอเวอร์ครั้งที่หนึ่ง และทำงานไปอีกสักพักก็มีบริษัทอีกบริษัทมาเทคโอเวอร์อีกครั้งสรุปคือผมทำงาน หนึ่งถึงสอง ปีเปลี่ยนสอง บริษัท การเทคโอเวอร์ทั้งสองครั้งในตอนนั้น ก็ปกติไม่มีการ lay off หรือปลดพนักงานอะไร เพราะตอนนั้นโรงงานในไทยมีแค่แห่งเดียว และมีออเดอร์เข้ามาเยอะกำลังรุ่งเรืองมีการให้เงินพิเศษ เหมือนโบนัสเวลาโดนเทคโอเวอร์เหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้แก่พนักงาน แต่พอปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า เกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่เมกา ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้ศึกษาเศรษฐกิจอะไร เพราะวันๆทำแต่งานแก้ปัญหาการผลิตชิปก็เหนื่อย จะแย่อยู่แล้ว บางวันทำงานหนัก โดยไม่ได้ โอ ที เพราะบริษัทฝรั่งมีค่านิยมคือความรับผิดชอบ แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับ โอ ที ถือว่าทำแล้ว ได้ความรู้ ฝึกฝน อยู่ดีๆวันดีคืนนี้มีข่าวว่าจะมี layoff ลือกันในบริษัทอยู่หนึ่งเดือน ซึ่งข่าวลือมันมักจะเป็นจริงเสมอการ layoff ก็มาถึง เพราะเศรษฐกิจที่เมกาแย่มากจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด การ lay off ที่นี่จะไม่บอกว่าใครหรือคนไหนโดนก่อนเพราะกลัวว่าเกิดอารมณ์ระเบิดออกมาอาจจะทำลายข้าวของเสียหายได้คนที่โดน lay off จะมาทำงานปกติพอเข้าบริษัทก็จะโดนรปภล็อกตัวให้เก็บของและจากไป แน่นอนวิศวกรบางคนโดนแบบไม่รู้ตัว ซึ่งเขาจะเน้นคนมาสายบ่อยขาดงานบ่อยเกียร์ว่างทำงานไม่ได้เป้าก่อน ซึ่งไม่ใช่ผมผมก็เสียดายเหมือนกัน ห้าสิบห้า เพราะตอนนั้นทำงานหนักจนเครียดปวดเป็นโรคกรดไหลย้อนรุนแรง เคยเดินไปขอผู้อำนวยการว่าถ้ามีการ lay off ผมขอนะผมจะได้หางานใหม่ และได้เงินก้อนจากการ lay off ตามกฎหมาย และจากไปซึ่งเขาก็ไม่ให้ จริงๆมันไม่ตลกหรือขำเลยถ้าคุณไม่มีฐานจากพ่อแม่พ่อแม่ ไม่ได้ร่ำรวยอะไร และถ้าคุณมีภาระผ่อนบ้านผ่อนรถหรือต้องเลี้ยงดูพ่อแม่มันโคตรเครียดเลยครับที่เจอแบบนั้น ผมถึงย้ำเสมอผมไม่ได้เก่ง ผมแค่วาสนาดีพ่อแม่มีฐานการค้าธุรกิจ ให้ผมไม่สามารถหัวเราะเยาะหรือดูถูกใครได้เลยเพียงเพราะผมโชคดีกว่าผมมีแต่จะให้กำลังใจและเข้าใจ แต่สุดท้ายผมก็ลาออกเองอยู่ดี หลังจบปโทที่ทำงานไปเรียนไปเพราะได้งานที่ใหม่เงินเดือนมากกว่าเดิม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมงานสบายโคตรๆที่ทำงานใหม่นี้ผมก็เจอเหตุการณ์ lay off เนื่องจากบริษัทงานน้อยลงทางต่างชาติสั่งของน้อย ลงการผลิตลดลงอย่างน่ากลัว ซึ่งลักษณะการ lay off ก็เหมือนกันไม่บอกล่วงหน้ารปภมาล็อกตัวเลยวิศวกรหลายคน และตำแหน่งสูงๆโดน ซึ่งก็ไม่ใช่ผมอีก และผมก็ทำงานที่นี่ปีกว่าทำไมทำมาเหมือนรู้สึกตัวเองสบายเกินไปอยากทำงานหนัก จนไปสมัครงานบริษัทใหม่ที่สุดท้ายก่อนกลับบ้านมาเป็นเจ้าของธุรกิจ บริษัทใหม่ ให้เงินเดือนเยอะกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ และตำแหน่งที่สูงกว่า ทำหน้าที่ดูแลลูกค้าชาวต่างชาติ เมกาบ้างจีนบ้างมาเลบ้างมีโอกาสไปดูงานติดต่องานทั่วโลก เพราะบริษัทใหญ่ และผลิตฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อันดับ หนึ่งถึงสอง ของโลก แต่อนิจจาทำได้หนึ่งเดือนพอดีธุรกิจที่บ้านมี ปัญหาไม่มีคนสานต่อท่านแม่สั่งให้กลับด่วน ถ้าไม่กลับก็ไม่ต้องกลับถึงขั้นบอกว่า ไปอยู่กทมมาสิบกว่าปีไม่คิดจะกลับมาดูแลพ่อแม่เลยหรือพ่อแม่ก็แก่แล้วธุรกิจที่มีใครจะทำผมเลย ต้องจำใจกลับมาจนมาวันนี้ก็ขอ รบสิบปีพอดีที่กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจพบเจอธุรกิจรุ่งเรืองช่วงแรกและสุดท้ายก็พ่ายแพ้ตลอดเวลา พนักงานทุกคนไม่ว่าตำแหน่งไหนก็มีสิทธิ์โดน lay off ได้ เจ้าของธุรกิจไม่ว่าเปิดมานานแค่ไหนก็มีสิทธิ์โดนสอยร่วงได้หมดคำกล่าวที่ว่าธุรกิจผ่าน ห้าถึงสิบ ปีแรกได้ก็จะอยู่อย่างมั่นคงมันไม่เป็นความจริงเลยครับยกตัวอย่างบริษัทที่สองที่ผมทำงานตอนนี้ก็ไม่มีในไทยและครับหลังน้ำท่วมปี ห้าสี่ บริษัทแม่สั่งปิดโรงงานเลยครับปิดฉากบริษัทที่อยู่ในไทยมา ยี่สิบ กว่าปี ทุกๆอาชีพทุกๆหัวโขนในตอนนี้ต้องปรับตัวพัฒนาตัวเอง ทิ้งความเชื่อเก่าๆให้หมดแล้วเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเทรนด์ใหม่ๆการตลาดใหม่ๆทักษะใหม่ๆไม่ยึดติดความสำเร็จเดิมๆลองผิดลองถูกกันไป ผมยังเรียนรู้ทุกวันในเฟซบ้าง YouTube บ้างสื่อออนไลน์บ้าง การเปลี่ยนแปลงกำลังรุนแรงและเหวี่ยงเราด้วยความเร็วสูงสุดในปีหน้าเป็นต้นไป เราไม่สามารถต่อต้านได้เลยเพราะเราอยู่ในระบบทุนนิยมมีแต่ปรับตัวตาม